อ่าสบายตำแหน่งล่าสุดไหนแนะนำตัวประชาชนนิดนึงครับว่า ดำรงตำแหน่งอะไรเกี่ยวกับตำรวจบ้างฮะตอนตอนนี้
ครับก็อดีตข้าราชการตำรวจบำนาญนะครับปัจจุบันก็ได้รับเลือกตั้งจากตำรวจเป็นคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ผู้ทรงคุณวุฒิครับ
อืม
ค่ะ อ่า ก็เป็น เป็น ก็เรียกว่าเป็นกตรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความอัปเดตความเคลื่อนไหวไฟแรงมาก
กตรผู้ทรงคุณวุฒินี่มีหน้าที่ทำอะไรบ้างฮะ
ครับก็มี หน้าที่อำนาจจริงหลายอย่างเลยนะครับถ้าถ้าว่าตามกฎหมายนี้ประมาณสิบห้าข้อ
อืม
ค่ะ
ครับแต่ว่ารู้สึกแต่วันนี้หัวข้อที่ที่ครับก็ก็จะมาสรุปตรงนี้ว่าถ้าหัวข้อที่
เอาข้อที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งนะฮะท่านครับ อ่า
ประชาชนหรือว่าตำรวจให้ความสนใจก็คือ อำนาจและหน้าที่นะครับในเรื่องการพิจารณาให้ความเห็นชอบคัดเลือก ข้าราชการ ตำรวจเพื่อดำเนินการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม
กับ
อ๋อ
การให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับชั้นนายพลขึ้นไปครับ
อืมในพลนี่ต้องเป็นพลตำรวจเอกเท่านั้นด้วยไหมฮะ
เอ่อตั้งแต่พลตำรวจตรีครับคือ
อ๋อ
การ คงเป็นสองระดับนะครับต้องต้องเรียนคุณบอยเบื้องต้น
อ่าอ่าอ่า ครับ
ในระดับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
ตาม กฎหมายตำรวจฉบับล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะว่าแต่เดิมเนี่ย การแต่งตั้งผบตรเนี่ย กฎหมายกำหนดให้ ผบตรคนคนเดิมนะครับเสนอแต่งตั้งผบตรคนใหม่
ค่ะ
ต่อนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านนายกก็จะคัดเลือก เพื่อขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
แต่โดยกฎหมายตำรวจปี ฉบับปัจจุบันเนี่ย กำหนดให้ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็น ผู้คัดเลือก เสนอข้าราชการตำรวจ เพื่อขอความเห็นชอบจากกตลนะครับไม่ใช่กตช
ครับ
ในการแต่งตั้งอันนี้ระดับผบตรส่วนระดับชั้นนายพลทั้งหมดเนี่ย การคัดเลือกเนี่ย เพื่อจะเสนอเนี่ยเป็น อำนาจของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม
แล้วก็นำเสนอให้กตลเช่นกัน
ครับ
ค่ะ
ให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอานะ อ่ะ เรามาโฟกัสเอาละ
ครับ
มาโฟกัสที่การแต่งตั้งผบตร เพราะว่าท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเนี่ยเกษียณใช่ไหมคะ สามสิบ กันยายนนี้ก็ต้องมีผบตรคนใหม่ อ่ะ เร็วๆนี้แหละ ก็ต้องมีการแต่งตั้งผบตร ตามกระบวนการกฎหมายทำ ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ใน ขบวนการแต่งตั้งเนี่ยจริงๆเรา นอกจากกฎหมายกำหนดไว้อย่างไรแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ ออกข้อกำหนดนะข้อกำหนดคือหมายถึงรายละเอียด ตามกฎหมายเนี่ยในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ เอาเฉพาะในชั้นนายพลซึ่งมีสองระดับตามที่เรียนนะครับก็คือระดับผบตรกับระดับนายพลตั้งแต่ผู้การจนถึงรองผบตร
ครับ อืม
ระดับผบตรเนี่ยข้อกำหนดไม่ได้กำหนดไว้นะครับว่า จะต้องแต่งตั้งเมื่อไหร่อย่างไรนะครับแต่ ในการแต่งตั้งระดับ ผู้บังคับการจนถึงรองผบเนี่ยกำหนด ทำให้เสร็จสิ้นภายในเดือนสิงหาคม
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าว่ากันโดยปกติแล้วเนี่ย กรณีมีการ เปลี่ยนผ่านผบหมายถึงคนเก่าเกษียณและคนใหม่มาตำแหน่งแทนเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วในหลักการที่ถูกต้องมันก็ควรจะมีการแต่งตั้งผบตร
ก่อน
คนใหม่ก่อน
อืม
อ่าค่ะ
แล้วก็ การแต่งตั้งระดับผบกจนถึงรองผบ ในทางปฏิบัติ
ครับ
ที่คิดว่าถูกต้องและทุกคนเห็นชอบด้วยก็คือให้คนเก่าคนใหม่เนี่ยมาพิจารณาร่วมกัน
อืม
ถามว่าทำไมจะต้องทำอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าให้คนเก่าพิจารณาเนี่ยมันก็จะส่งผลของการบริหารจัดการของคนใหม่ถูกไหมฮะเขาจะต้องเป็นผู้บัญชาต่อไปเขาจะต้องมีส่วนในการพิจารณาคัดเลือกตัวบุคคลที่เห็นสมควรด้วย
ครับ อืมคือคนทำงานกับเขา
ครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าโดยสรุปก็คือ
ครับ
หนึ่งการแต่งตั้งผบตรไม่ได้มีกฎหมายกำหนดนะครับข้อกำหนดให้ต้องแต่งตั้งเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ
แต่การแต่งตั้งระดับ ชั้นนายพล
อ่าทั้งหมดครับ
ตั้งแต่ ผู้การจนถึงรองผบเนี่ยต้องกระทำเดือนสิงหา แล้วก็การ step ของการแต่งตั้งก็อย่างที่เรียนนะครับถ้าจะว่ากัน
อืม
ตามกฎหมายเนี่ยขั้นตอนการดำเนินการให้เป็นไป ตาม
ครับ
หลัก คุณธรรมเนี่ยก็ควรจะให้ผบเก่าผบใหม่พิจารณาร่วมกัน
อ่าช่วยกันคิดครับครับ
แต่ว่าว่าแนวทางอย่างเงี้ย ก็ บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามนี้นะครับ
อ่าอ่า
ถ้ายกตัวอย่างเห็นภาพก็คือ
ครับ
เมื่อตอนแต่งตั้งผบดำรงศักดิ์มาเนี่ยปรากฏว่าวาระนั้นนะแต่งตั้งผบดำรงศักดิ์และพร้อมทั้ง
ครับ
อืม
ชั้นนายพล ไปในคราวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ครับท่านฮะถ้าอ่าอ่า
ซึ่งซึ่งก็มีประเด็นที่จะต้องตอบคำถาม
อ่าอ่าท่านฮะถ้ากรณีอย่างอ่าเอาเราโฟกัสไปที่ผบตรคนใหม่ในกฎหมายตำรวจใหม่ปีหกห้าเนี่ยกำหนดคุณสมบัติของผบตรไว้ไหมครับว่าต้องอย่างไรบ้าง
ว่า ครับ เอ่อ เอ่อ กฎหมายกำหนดกรอบในการ แต่งตั้งไว้ดังนี้นะครับ
ครับ
ในมาตรา เจ็ดสิบแปด ในวงเล็บหนึ่งว่าการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้นายกรัฐมนตรีนะครับคัดเลือก รายชื่อข้าการตำรวจผู้มีคุณสมบัติ ก็คือเป็นพลตำรวจเอกนะ
ครับ
ค่ะ
เป็นรองผบหรือเป็นจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ย โดยนะคำนึงถึงอาวุโสนะครับ
ครับ
และความรู้ความสามารถประกอบกัน ความรู้ความสามารถคืออะไรก็คือ ผลการปฏิบัติราชการ ความประพฤติ นี่คือความรู้ความสามารถ
ครับ
ครับ
เท่านั้น
โดยเฉพาะ
ครับครับ
ต้องมีประสบการณ์ในงานสืบสวน สอบสวนหรือป้องกันปราบปราม อันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่หลักนะที่
อืม
ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ในด้านนี้เพื่อเสนอให้กตล.ให้ความเห็นชอบก่อน
ต้องสืบสวนปราบปรามถูกไหมฮะ
แล้วนายกถึงจะนำความตั้งผู้ทูลได้ครับผมครับ
ก็คือหนึ่งอาวุโสสองความรู้ความสามารถความรู้ความสามารถประกอบด้วยผลงานการผลการปฏิบัติความ
ค่ะ
ครับ
ประพฤติผลการปฏิบัติก็เน้นไปที่สายสืบสวนและปราบปราม ถูกไหมฮะ
ก็คงเป็นผลงานโดยทั่วไปทั้งหมดอาจจะเป็นในเรื่อง
อืม
ที่ได้รับมอบหมายนะครับเพราะว่าถ้าจำกัดอย่างนั้นเนี่ยมันก็
อืม
มีประเด็นว่ารองผบ
ที่ถูกมอบหมายแต่ต้น
ที่รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารเนี่ยถูกไหมฮะ
ครับ อืมเข้าใจ
อันนี้ก็ต้องต้องพิจารณารวมกันด้วย
อันนี้เข้าใจอันนี้คุยกันในตัวกฎหมายที่เขียนเอาไว้แต่ความเป็นจริงเนี่ยก็ว่ากันไปถูกไหมฮะ
ครับก็คงจะดูความรู้ผลงานทั้งหมดนะครับที่ที่บุคคลนั้นได้มีประสบการณ์ในการทำงาน
อ่า อ่า อ่าครับครับ ครับครับถ้านั้นในแล้วในสถานการณ์การเมืองแบบนี้ การแต่งตั้งผบตรมันจะมีปัญหาอะไรไหมครับ
ตอนนี้ก็ก็อย่างที่เป็นเป็นประเด็นนะครับที่มีการพูดคุยกันว่า ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนว่า จะได้ท่านใดนะครับ
อืม
ค่ะ
มาเป็นเนี่ยมันก็มีประเด็นเพราะว่ามันระยะเวลาที่จะต้องแต่งตั้งตามที่กำหนดไว้เนี่ยมันก็อยู่ในเงื่อนเวลาแล้วเพราะว่าเนี่ยพอเปิดมานี่ก็ก็ต้นเดือนสิงหาแล้ว
ถูกต้อง
อ่าวันที่สามแล้ว
จริงๆต้องให้เป็น
ครับ
ค่ะ
ครับครับ งั้นก็จะจะต้อง มีการดำเนินการ ซึ่งจริงๆแล้วกระบวนการในเรื่องการดำเนินการในทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ได้ดำเนินการคู่ขนานไปแล้วนะครับเพราะว่ากระบวนการแต่งตั้งระดับชั้นนายพล ที่จะต้องดำเนินการภายในเดือนสิงหามันต้องเริ่มจากการประกาศประกาศบัญชีผู้อาวุโสเพราะว่า
อืม อืม
บัญชีผู้อาวุโสเนี่ยคือพื้นฐานสำคัญ ในการที่พิจารณาประกอบบัญชีผู้อยู่ในเกณฑ์ที่จะสมควรเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่ากฎหมายได้กำหนดไว้ว่า
อืม
ผู้ใด อาวุโสในร้อยละที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
อ่า
ก็จะได้รับการพิจารณาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งก่อน
อ่าอันนั้นเข้าใจฮะระดับผู้การถึงรองผบตรไม่เป็นไรเราเราพอเข้าใจได้อย่างที่ท่านอธิบายแต่ว่าตอนนี้อยากจะรู้หัวของตรก่อนเนี่ยครับท่าน
อย่าง
จะต้องตั้งภายในสิงหาคมนี้ไหมเพื่อ ได้คนใหม่และคนเก่ามาพิจารณา ในพลอื่นๆเพื่อทำหน้าที่กับผบตรคนใหม่เนี่ยฮะ
ถ้าพูดถึงในภาวะปกติก็ควรจะต้องแต่งตั้งแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าในช่วงที่ ตามข่าวนะครับ ภายในต้นสัปดาห์เดือนสิงหาเนี่ยก็จะมีชื่อ นายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างชัดเจนแล้วก็ท่านก็จะต้องมาเป็น เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดแล้วก็มีอำนาจตามกฎหมาย
ครับ อ่า และถ้าสถานการณ์มันลากยาวออกไปไม่ได้ตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ก็
มันจะมีทางออกหนึ่งสองสามอย่างไรได้บ้างฮะในเรื่องของตำแหน่งผบตรเนี่ยฮะ
ขอขออนุญาตใช้คำที่รู้สึกจะทันสมัยหน่อยนะ
ครับเชิญฮะ
ก็ประการแรกสมมุติว่าท่านท่านท่านรักษาการท่านเห็นว่าเอ๊ะเอ่อก็จะได้ตัวนายก รัฐมนตรีท่านใหม่แล้วเนี่ยท่านก็อาจจะ
อืม
รอให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับ
อืม
มา
ดำเนินการ
เป็นผู้คัดเลือก
ครับ
ผบตรด้วยตนเองนะครับก็เว้นไว้
ค่ะ
ไม่ตั้งผบตร
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงการแต่งตั้งที่จะเกิดขึ้นก็ให้ผบตร ท่านปัจจุบันเนี่ยท่านเก่าเนี่ย
ปัจจุบัน ครับ
ก็ดำเนินการ
ทำโผในพลอื่นๆไปถูกไหมฮะอ่า
ได้ครับก็ดำเนินการไปได้ก็ก็ก็สามารถทำได้
อ่า อ่า
นะครับ
เว้นตำแหน่งผบไว้ครับครับ
กับ กับ กับฉากทัศน์ที่สองก็คือ ท่าน นายกรักษาการท่านไม่ตั้งผบตรผบตรก็ ไม่ตั้ง
ในพลอ๋อ
นะครับ ไม่ตั้งนายพลนะครับ
ค่ะ
ก็ผู้ให้รอทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย ซึ่งถามว่า มีความเสียหายหรือสามารถดำเนินการ ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ พูดถึงใน ในทางปฏิบัติในส่วนนี้เนี่ย หากมีตำแหน่งว่างลง และไม่มีการแต่งตั้งผู้ใด ก็กฎหมายก็กำหนดให้ผู้อาวุโสในแต่ละตำแหน่งนั้นเนี่ย
รักษาการ
สามารถรักษาการได้
คือก็ขยายเวลาของการตั้งในพลออกไปได้จากสิงหาคมถูกไหมฮะ
ครับ เอ่อเอ่ออันนี้ก็สามารถเลื่อนได้เพราะว่าเราก็
อืม
มีข้อกำหนดแล้วว่าหากการแต่งตั้งไม่ได้ดำเนินการตามที่กำหนดไว้เนี่ย ก็สามารถเสนอกตรเพื่อที่จะให้เลื่อนออกไปได้
แล้วตำแหน่งผบตรล่ะฮะอันนี้เราโฟกัสที่ตำแหน่งผบตรดีกว่าฮะแล้วยังไงฮะ
ก็ถ้าไม่แต่งตั้งผบตรผบตรคนเก่าเกษียณไป
อืม
ยังไม่ตั้ง ถึงเวลาวันที่หนึ่งตุลาคม กฎหมายก็กำหนดให้ รองผบตรอาวุโสสูงสุด เป็นผู้รักษาการแทนครับ
เป็นอัตโนมัติเลยใช่ไหมฮะท่านครับ
ครับเป็นอัตโนมัติโดยผลของกฎหมายครับ
อ่า
อ่าอ่าแต่ว่าท่านนายกท่านนายกยังมีสิทธิ์ในการแต่งตั้งแทนได้ไหมคะ
ไม่ อ่าถ้าสมมติท่านนายกลุงตู่บอกว่าโอเคถ้ายังไม่ชัดเจนเรื่องนายกคนใหม่นายกรักษาการอยากจะตั้งก็ทำได้ไหมฮะ
เอ่อตามกฎหมายไม่มีข้อจำกัดนะครับ
อืมได้หมด
อ่าแต่ว่าอ่ะแต่มันแต่ที่ท่านพยายามอธิบายเรื่องนายพลเพราะมันเป็นล็อกที่มันเกี่ยวเนื่องกันแต่จริงๆเรายังมีเดี๋ยวเราเราอย่าลืมนะว่าเรายังมีเดือนกันยาอีกเดือนหนึ่งที่
อืม
ที่
ผบตรเด่นยังอยู่
พอเราก็ ยังอยู่แล้วก็ท่านผู้บัญชาการท่านเก่าก็ยังไม่เกษียณใช่ไหมคะ
และยังตั้งใหม่ได้อืม
ถ้า
ครับ
ถ้าอีกล็อกหนึ่งเราขยับเวลาเรื่องของตั้งในโผในพลอื่นๆออกไปไปตั้งกันยาได้ไหมฮะ
ถ้าขยับ ขยายไปสามสิบวันก็อ่า
อะไรอย่างนั้นได้ไหมฮะแล้วก็ร้อยได้ผบตรใหม่ก่อนค่อยมาทำโผในพลที่เหลือ
ก็ย้อนกลับไปที่คุณบอยถามแต่แรกถ้าเราโฟกัสในเรื่องตำแหน่งผบตรก็จะมีฉากทัศน์อย่างที่บอกก็คือ
อืม อืม
นายกรักษาการตั้งไปเลยหรือนายกรักษาการไม่ตั้ง
อืม อืม
สองกรณีเท่านั้นแหละครับ
แล้วก็รอให้กฎหมาย auto ไปว่าก็อาวุโสรองอาวุโสสูงสุด
ครับ ครับ
ก็ทำหน้าที่ไป
ครับ ครับ
ในอดีตเคยมีอย่างนี้ไหมฮะท่าน ในช่วงเวลาที่มันหัวเลี้ยวหัวต่อ
ในอดีต ถาม ในอดีตก็เคยมีนะครับมีอยู่สมัยหนึ่งสมัยนั้นผมเป็นเลขานุการคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานธุรการในเรื่องการคัดเลือกแต่งตั้งผบตรก็ แต่งตั้ง คัดเลือกแต่งตั้งผบตรไม่ได้นะครับสมัยนายกพิสิทธิ์
อืม อืม
ก็มีการตั้งพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐเนี่ยรักษาการ
อ๋อ
ก็รักษาการอยู่ยาว ถ้าจำไม่ผิดก็รักษาการทั้งปีเลยจนเกษียณอายุราชการไป
ครับ อืม
ไม่ทราบว่าคุณบอยยังทันช่วงเหตุการณ์นั้นอยู่ผมจำได้
อ้าว อยู่ฮะอยู่ฮะยังอยู่นึกถึงตอนนี้ผมพูดถึงท่านประทีปผมยังนึกหน้าท่านได้อยู่เลยอะถ้าหน้าท่านแบบ
ค่ะ
insert ลอยมาได้เลย โอ้โอ้เอาละฮะอ่ะชัดเจนนะแสดงว่าไม่มีอะไรทุกอย่างขยับได้หมดผบตรอยากตั้งก็ตั้งได้จะตั้งโดยท่านนายกลุงตู่หรือว่ารอนายกใหม่หรือถ้าไม่ตั้งก็
ครับ
auto โดยรองผบตรอาวุโสสูงสุดรักษาการเมื่อท่านเด่นเกษียณแล้วแต่จริงๆอย่างออมบอกมีเวลาเดือนหน้าอีกหนึ่งเดือน
ค่ะคือมีอีกสองเดือนอ่ะคือสิงหากับกันยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม นะฮะเอานี้ขอบคุณท่านเอกนะถ้ามีสงสัยอะไรส่วนตัวเดี๋ยวโทรหาครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณบอย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ออมครับ
ครับ
ท่าน